รายชื่อผู้ได้รับรางวัลบุคคลและองค์กรที่มีผลงานดีเด่น ด้านการส่งเสริม ปกป้อง และคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ประจำปี 2565 ประเภทบุคคลทั่วไปเครือข่าย กลุ่มคนเปราะบางได้แก่ คุณรอซิดะห์ ปูซู ประธานเครือข่ายผู้หญิงยุติความรุนแรง แสวงสันติภาพ 3 จังหวัดชายแดนใต้ หรือ N-Wave ผู้มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายผู้หญิง สร้างความร่วมมือกับผู้นำศาสนา คณะกรรมการอิสลาม และหน่วยงานภาครัฐ ในการยุติความรุนแรงในครอบครัวในจังหวัดชายแดนใต้ โดยจัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษา เสริมพลังสตรี จังหวัดนราธิวาสและจังหวัดยะลา การจัดทำฐานข้อมูลความรุนแรงในครอบครัว การจัดการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำและอาสาสมัครหญิง เพื่อให้อาสาสมัครหญิงสามารถให้คำปรึกษาช่วยเหลือทางกฎหมาย การรณรงค์สร้างการรับรู้และความตระหนักในการยุติความรุนแรงทุกรูปแบบต่อเด็ก เยาวชนและสตรี รวมทั้งการสร้างกลไกการคุ้มครองสิทธิและให้ความช่วยเหลือระดับชุมชน โดยจัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาและช่วยเหลือเด็กและสตรีที่ประสบปัญหาความรุนแรงทุกมิติ นำร่องในชุมชนต้นแบบจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดปัตตานี เพื่อให้ได้รับความช่วยเหลือเบื้องต้นและได้รับความเป็นธรรม